สอง
ฮะ
สอง
เลขอะไรนะ
เลขสอง
เนี่ย เลขอะไร
เลขห้า เลขศูนย์เลขสี่ เลขสาม
เลขอะไรครับ
สาม
สามเนี่ย เลขอะไร
ศูนย์
เนี่ยนั่ง
หนึ่ง
หลังตรงๆ
หนึ่ง
เนี่ย
สี่สาม ห้า
โอ้ถูกเว้ย
ศูนย์ ห้า
เลขห้าถูกต้องเนี่ย
สี่
สี่ไหนดูดีๆเลขอะไร
สอง
เอาเนี่ย
หนึ่ง
เนี่ย
ศูนย์
เนี่ย
หนึ่งสี่
เลขอะไร
เลขห้า
เนี่ย
ไม่ใช่เลขสี่
นี่ล่ะนี่
สี่สี่
ถูกต้องเนี่ย
สาม
เนี่ย
หนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยเลขอะไรดูดิ
เลขสาม
มั่วนี่เอานี่
โอเค
นี่เอาเร็วนี้
หนึ่ง
หนึ่งเนี่ย
หนึ่ง ห้า
ทองอย่าดัง
สี่
สี่ โอ้ไอ้ทองไอ้ทองเรื่องดังไอ้ทอง
ศูนย์ สี่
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 เนี่ย
นี่สี่
เลขอะไรดูดีๆเนี่ย
เลขห้า เลขสาม
น่าใช่
เลขหนึ่ง
เลขอะไรดูดีๆนี่ล่ะ
เลขสี่ เลขสอง
ใช่นี่ตัวอะไร ตัวอะไรอุดอุดอ่ะ
หมู
มีกี่ตัว
หนึ่งสอง
ถูกต้องนี่ล่ะ ตัวอะไร
ยีราฟ
จีราฟมีกี่ตัว
หนึ่ง
นี่ล่ะ
มะม่วง
ไม่ใช่นี่คือทุเรียนทุเรียนมีกี่ลูก
หนึ่งสองสาม
ถูกต้องนี่ล่ะ
แตงโม
แตงโมมีกี่อัน
อันนี้ไม่ใช่นี่อันนี้
อันนี้เด็กเนี่ยแตงโมมีกี่อัน
เด็กหนึ่ง
อ๋อเด็กก็หนึ่งแตงโมล่ะ
แตงโมก็สอง
เออกี่อันดูดี
แตงโมหนึ่ง
ๆใช่อันเนี้ยล่ะ
ไอติม
ไอติมไอติมมีกี่อัน
หนึ่งสองสามสี่
ถูกต้องเนี่ย เด็ก
เด็ก
เด็กมีกี่คน
หนึ่งสองสาม
ถูกต้องนี่ล่ะ มันฝรั่งมันฝรั่งมีกี่หัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไหนดูดีๆมีกี่อัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ถูกต้องนี่ล่ะตัวอะไร
ปลาหมึก
ปลาหมึกปลาหมึกมีกี่ตัวสองตัวนี่ล่ะ
หนึ่งสอง
แมวแมวมีกี่ตัวครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ล่ะ
แม่
หมา
หมามันจะเล่นอะไร
หมาเนี่ยพี่ตังๆวิ่งเล่นอยู่หมามีกี่ตัว
หนึ่ง
หนึ่งตัวนี่ล่ะ
สับปะรด
สับปะรดมีกี่ลูก
หนึ่งสอง
สองลูกนี่ล่ะ
ไก่
ไก่มีกี่ตัวครับ
หนึ่งสอง สามสี่
โอเคสวัสดีครับพี่ๆก่อน
สวัสดีครับบี
ไหนอ่ะดูกล้องด้วยสิ ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไว้กินขนมก่อนนะ
ครับกินนม